สวัสดีค่ะ กลับมาพ้อกับยายผึ้งแบ่งปันอีกแล้วนะคะ มื้อนี้ยายผึ้งจะพามาเบิ่งงัวงามๆ เด้อค่ะ พิกัดก็อยู่บ้านปะกาว ตำบลโนนสมบูรณ์ อำเภอนาจะหลวย จังหวัดอุบล เพิ่นเลี้ยงไว้แถวอ่างเด้อค่ะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งแต่ละโตเนาะค่ะ โอ้ งัวงามอีหลี พ้อเจ้าของงัวเพิ่นแล้วเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ แม่สน
สวัสดีค่ะ
แม่สนเลี้ยงงัวมาโดนหรือบ่คะ
เลี้ยงมาปี 62 ค่ะ
ปี 62 ปีนี้ปี 64
จ้ะ เริ่มต้นเลี้ยงปี 62
ซื้อมาครั้งแรกจักโตค่ะเนี่ย
สองโตค่ะ
สองโต โตแม่ว่าหันน่ะบ่คะ
จ้ะ กับตัวนั้น
อ๋อ กับตัวไกลๆ พุ้น
ตัวไกลๆ ตัวสีแดงนี่
โตไกลๆ นั่นซื้อมาเท่าใดนะคะ
ซื้อมา 32,000
32,000 เพิ่นท้องบ่ตอนน่ะ
บ่ค่ะ เพิ่นมาอยู่นำได้ประมาณ 2 เดือนก็มาท้องออกตัวนี้ค่ะนี่ ตัวนี้เป็นพ่อบ้าน
ๆ นี่เด้อค่ะ ลูกเพิ่น
ของเพิ่นตัวนี้เป็นลูกที่สองนะจ๊ะ
อ๋อ แม่เพิ่นเคยท้องมาแล้ว ลูกตัวหนึ่ง
แม่น
ตัวนี้ลูกตัวที่สอง ลูก
ตัวนี้ลูกที่สอง
ลูกตัวแม่เด้อค่ะ อายุเท่าไหร่คะตัวนี้
ปี 7 เดือน
ปี 7 เดือน ตัวใหญ่แฮง ขนาดพ่อบ้านๆ เนาะ
พ่อบ้านๆ ตัวนี้
ปาด ไปละค่ะ ย่างนำก้นกัน มีแต่ตัวงามๆ เบิ่งค่ะ เพิ่นมีหญ้า มีน้ำตลอด เป็นตาเลี้ยงควายเนาะ
อยู่ฝั่งทางนั้นเพิ่นเลี้ยงอยู่ควาย
อ๋อ บ้านปะกาวคือกันนี่บ่คะ
แม่น 37,000 นั่นแพงกว่าหมู่น่ะแม่น่ะ
แม่ที่ลูก
แม่ที่มันย่างใส่เจ้าหันนั่น
อ๋อ 37,000
37,000
เอ้า แล้วแม่ที่ไกลๆ
นั่น 32,000 นั่น
อ๋อ แม่ไกลๆ นั่น 32,000 ย่างไปแล้วเด้อค่ะนั่น
แม่น
ตัวที่สามเพิ่นค่ะ ตัวท้ายนี่ ตัวผู้
แม่น
จักเดือนตัวนี้
5 เดือน
5 เดือน ตอนนี้แม่ท้องไหมยัง
ผสมแล้วจ้ะ
ผสมหยังคะเนี่ย
ผสมอิหยังหนอ ที่แรกผสมฟอร์ตินอดมันบ่ติด
อ๋อ ก็เลยผสมใหม่
อิหยังล่ะ
ลูกเพิ่นนี่แดงๆ ตัวนี้นี่ ลูกไผนี่
ลูกแดงๆ นี่บ่
แม่น พ่อเป็นไผๆ
ลูกบ้านๆ นี่ ลูกบ้านๆ
พ่อบ้าน
พ่อบ้านๆ นี่
แต่ว่างามเนาะ
ตัวนั้นเอื้อยเพิ่นนั่น
อ๋อ นี่เอื้อยเพิ่นเด้อค่ะ
ตัวนี้นี่ เอื้อยกับน้องเพิ่นนี่ แม่เดียวกันนี่
อันนั้นเอื้อยเด้อค่ะ นี่ก็น้อง
นี่คือครับพากันเข้าไปไหนทีละ
ตัวที่สองนะคะที่ย่างอยู่นั่นซื้อมาเท่าใดนะ37,000
จ้ะ
เพิ่นให้ลูกมาจักโตละค่ะนั่น
ให้ลูกสองโตจ้ะ
ได้ลูกสองโต
นั่น ลูกเพิ่นโตกำลังออกได้ ออกวันที่17
ตัวน้อยๆย่างอยู่นั่น
เมษายนนั่นจ้ะ ไป21มื้อ
ได้21 มื้อเด้อค่ะลูกน้อยเพิ่น
ลูก
ตัวนี้ลูกเพิ่นเด้อค่ะตัวนั้น KF68
นั่นล่ะแม่กับลูกเพิ่นนี่
ได้21 มื้อละ
แม่น
แม่ก็ลูกค่ะ ตัวยางน้ำกรดนี่เด้อค่ะเป็นลูกของแม่นั่นเป็นลูกไผ
ปีศาจแดงเพิ่น ลูกปีศาจแดงพ่อเพิ่นเป็นปีศาจแดง
ลูกปีศาจแดงนะคะยางน้ำกรดหมู ลูกปีศาจแดงเด้อค่ะตัวนี้โอ้งามแห้ง มีแต่ตัวงามๆ อายุเท่าไหร่ค่ะลูกปีศาจแดงนี่
ปี6 เดือน
ปี 6 เดือนนะคะ งามแห้งเนาะ
ปี6 เดือน
ลูกปีศาจแดงตัวนี้ลูก KF68 ตัวน้อยๆนี่
แม่น
ตัวน้อยๆนี่ก็ตัวแม่บ่ค่ะ
แม่น ตัวนี้จังพ่อบ้าน
ตัวนี้ตัวพ่อบ้านๆนี่เป็นลูกของตัวแรก
จ้ะ
แม่เพิ่นผสมหยังไว้ก็ค่ะตอน ซุปเปอร์เอ็ก
ยังก็ล่ะ เออ
ผสมซุปเปอร์เอ็กไว้
ซุปเปอร์เอ็ก ตัวนี้ก็พ่อบ้านๆนี่ตัวเถิกนี่
พ่อบ้านๆก็งามคือกันเนาะ
ตัวนี้พ่อบ้านๆ ตัวนี้ลูกปีศาจแดง
ท่านี้ลูกปีศาจแดงนะคะงามแห้ง
6 เดือนปี6 เดือน
ปี 6 เดือน อู้มีแต่งัวงามเลยค่ะเพิ่นมีอยู่6 ตัว เลี้ยงจังไดเนี่ยค่ะแต่ละมื้อนี่
ก็ปล่อยไปตามธรรมชาติบ่ได้เฮ็ดหยังมากมาย
บ่มีกินหัวอาหารหยังบ่
บ่ตามธรรมชาติ ยามมันมื้อแลงแต่แม่ลูกอ่อนนี่สิให้กินผงเกลือแร่นะ
อ๋อที่เป็นหอยไว้หั่นบ่
บ่เป็นผง
เป็นผงเลย
ผสมใส่กับห่ำ
ให้กินห้ามน้ำอยู่นิดนึงบ่
เออบ่ได้ให้กินหลายนะ ผสมอันผงเกลือแร่ให้กิน
ค่ะ
ตัวนี้ก็5 เดือนนี่ก็พ่อบ้านๆ
5 เดือนพอบานๆลูกของตัวแรกเด้อค่ะเพิ่นสิมี
นี่เอื้อกับน้องเพิ่นนี่
แม่พันธุ์อยู่2 ตัวในคอก
แม่นนี่เอื้อกับน้อง
นี่เอื้อกับน้องตัวนั้นกะตัวนี้ก็เอื้อกับน้องน้อยๆนั่น
ตัวนี้ก็เอื้อกับน้อง
แต่ว่าแม่ตัวใหญ่นี่ให้ลูกตัวแม่อย่างเดียวเลยเนาะ
แม่น
นี่ค่ะลูก
ลูก KF68
KF68 ค่ะตัวน้อยๆนี่
22 วัน 21 วัน
แต่ถ้าตัวนี้นี่ค่ะลูกปีศาจแดง แม่เพิ่นเด้อค่ะน่ะ แม่เพิ่นโครงสร้างใหญ่อะเนาะมันก็เลยได้ลูกงามน้ำผอม
ก็สิให้ลูกหัวปีขายปี
มีคนมาถามซื้ออยู่บ่คะเนี่ย
มี
แต่ว่าบ่ขายให้เขา
แม่น
ตัวนี้นี่เขาถามเท่าใดนี่
ตอนนี้นั่นตั้งแต่กี่แต่เพิ่นได้5 เดือนนั่นเขาให้70,000ตัวนี้
ปีกับ6 เดือนแล้วตอนนี้
ปีกับ6 เดือนเลยนี่
คิดสิขายอยู่บ่คะตัวนี้
บ่ทันได้คิดอยู่
เอาไว้เป็นแม่พันธุ์บ่
บ่ทันได้คิดไว้ขายอยู่
มันงามอีหลีได้อล่ะเนาะ ถือว่าแม่
แต่ว่าเขาก็มาถามเรื่อยอยู่
เขาเห็นเขาก็มาถามเลย
เพิ่นช่วงเพิ่นแม่เพิ่นบ่ทันออกช่วงแม่เพิ่นท้องตัวนั้นน่ะ
ค่ะ
เขามาให้170,000
ให้แม่น่ะบ่
แม่กับเพิ่นนี่ล่ะแต่เพิ่นได้ 5 เดือน
อ๋อ แต่เพิ่นได้5 เดือนแม่ลูกเขาให้ 170,000
แม่นเขาให้ 170,000
170,000
แม่น
แต่ว่าเจ้าบ่เอา
บ่เอา คิดว่าคันแม่นเจ้าของขายออกไปแล้วก็จักสิซื้อได้จังสิหรือบ่นั่นน่ะ
แม่นอยู่มันหายากเนาะ
ก็เลยบ่ทันกล้าปล่อย
มันเชื่องตอนละเนาะ
มันหูได้นี่
ซื้อหยังนี่ค่ะตัวนี้
ตัวนี้บ่
ค่ะ
น้องฟ้า
น้องฟ้า
ตัวนี้น้องฟ้า
ตัวน่ะข้างๆกันตัวผู้
ตัวนี้โดโด้นี่
โดโด ตัวน้อยๆล่ะ
ตัวนี้น้อยออกไม้นั่นน้องน้ำเพชร
น้ำเพชร
ตัวนั้นน้องฝน เอื้อยเพิ่นน่ะ
น้ำฝน
น้ำฝน
แม่เพิ่นซื้อหยังนี่แม่เพิ่นนี่
แม่เพิ่นนี่ชื่อสำอาง
สำอาง
นี่แม่เพิ่นก็หูสำอางนี่ ตัวนั้นแม่เพิ่นชื่อเอื้อย
สำอาง ตัวหุ่น
ตัวนั้นแม่เอื้อย
แม่เอื้อยเด้อค่ะแม่พันธุ์อีกตัวหนึ่ง
ตัวนี้สำอางตัวนี้
มีแม่พันธุ์สองตัวก็ลูกหลายแล้วนะ
นี่นะแม่นี่เพิ่นก็ให้ลูกสามตัว แม่นี่กำลังให้สอง
เพิ่น แม่ตัวนั้นเพิ่นเพิ่งให้ลูกสองตัว
แม่น
ป้าตัวนี้งามอีหลีลูกปีศาจแดง
ปีศาจแดงตัวนั้น หูจำได้นี่
ป่างามขนาด
หูกูมูเลยนี่
หูจะคว่ำกระมง
กินเบิดสุอย่างเลยนี่
อย่างเช่นหญ้า
อีหยังก็กินเบิด
ผลไม้ก็กิน
บ่มียกเว้นกินเบิดทุกอย่าง
กินคือคนนี่บ่ เฮากินหยังมันก็กินนำ
แม่นกินเบิด ผู้นี้นี่หัวอาหารบ่กินนี่
แต่ฝ่ากินอยู่แม่นบ่
บ่กิน กินเบิดถ้าเอาให้กิน
แต่ว่าก็
กินเบิดหญ้านี่บ่มีหิ
แต่ได้กินหัวอาหารบ่แต่ละมื้อ
บ่ได้กินบ่ให้กิน
แต่ว่าถ้าให้กินก็กิน
เออ ให้บ่ให้กิน
ห้ามให้กินบ่
ห้ามก็บ่ให้กิน
ให้กินแต่หญ้า
กับเฟือง
กับเฟือง
ตัวนี้เฮ็ดเขาไว้นี่
เพิ่นทัก โอ้อันนี้เพิ่นขุดเขาบ่นี่
ตัวนี้เฮ็ดเขาไว้โตน้อยโตน้ำเพชรนั่นก็เฮ็ด
แต่ว่าตัวนี้บ่ได้เฮ็ด
บ่ได้เฮ็ดแต่ตัวนี้นี่ก่อนสิบ่เฮ็ดที่แรกมันสิโตนก็เลยบ่อยากเฮ็ด
อืม
จังว่าเพิ่นว่าอันหมอวิทย์เพิ่นว่าถ้าเจ้าเฮ็ดราคามันสิสูงกว่านี้ ก็บ่ได้เฮ็ด
อืม เฮ็ดตอนนี้ก็บ่ทันแล้วเนาะ
บางท่านน่ะมันใหญ่
เขาเฮ็ดตอนอายุเท่าใดคะ
สงสารมัน แต่แรกเกิดเลยแฮ่งดีเพิ่นว่า
คันเฮ็ดตอนใหญ่หลายก็มันสิเจ็บเนาะ
แม่น มันก็รักษาบ่เซาง่ายพอ
บ่มีตัวใดอยากแบ่งออกไปเลยนะคะ
บ่ทันคิดอยู่
เลี้ยงไว้ก่อน
เลี้ยงไว้ก่อน
ไผสน
แต่ว่าก็บ่แน่
ก็บ่แน่คือกัน
เออ
แต่ว่าไผสนใจก็มาเบิ่งได้ มาเบิ่งว่ามันงามแฮง
มาเบิ่งว่า คันได้ราคาดีก็อาจสิปล่อยออกไปก็ได้นะ
ค่ะ
คิดว่า
มีเบอร์โทรแน่บ่คะเนี่ย
เบอร์โทรก็จำบ่ได้แล้วอยู่เฮือน
เดี๋ยวสิขึ้นไว้ให้เด้อค่ะ เพิ่นจำเบอร์โทรบ่ได้ เพิ่นจดไว้อยู่เฮือนอยู่เพิ่นว่า
เพิ่นกินง่าย เพิ่นบ่เลือกหยังนี่ เพิ่นกินง่ายกว่าหมู่เลยนี่ กินเบิดทุกอย่าง หญ้าอีหยังก็บ่มีเลือก ข้าวปั้น ข้าวต้ม ข้าวหยังกินเบิดนี่ บ่มี
สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ